กรัม เพราะฉะนั้นน้ำที่เราจะใช้ทั้งหมดก็คือใช้ 150 ml ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
35 เนาะโอเค
ใช่ใช่ ครั้งละ
เดี๋ยวนะ
สามสิบ
เดี๋ยวชั่งกาแฟ 10 กรัมค่ะ
ชั่งกาแฟสิบกรัม
กาแฟสิบกรัม
ใส่เลยใช่ไหม
ใส่เลยค่ะ
อันนี้แก้วที่เขาแจก
เดี๋ยวพี่คนที่ช่วยเดี๋ยวเอาน้ำร้อนใหม่นะคะต้องเอาน้ำร้อนไป
อันนี้ขอน้ำร้อนหน่อยนะคะ
อุ้ยโอ้พี่ลืมอย่าว่าจะลืมโทรศัพท์เลยหนังสืออยู่ไหนก็ไม่รู้เนี่ยแปดจุด
อันนี้ล่องกานะคะ
เอาเลยใช่ไหม
dripper
น้องเอาน้ำเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวรอให้
ล่องกาอันนี้เป็นมาจาก
สิบกว่าได้ไหมสิบจุดสองได้ไหม
ได้
น้ำโสมนะคะ
ไม่ไม่เกิน 11 กรัมก็ได้ค่ะเอาเลยค่ะเอาน้ำได้เลย
กรัม
อันนี้เราก็แทให้เป็นศูนย์นะคะแทให้เป็นศูนย์
แค่เป็นศูนย์อ่า
เอ้า
จับเวลา
แทนช่วยแทนดิ
จับเวลา
จับเวลาจับเวลาเลย
เราจะเติมน้ำทุกๆ 45 วินาที
เติมทุกสี่สิบห้าแพ้เป็นศูนย์อีกอ่ะพี่จอย
แค่ให้เป็นศูนย์อีกใช่ไหมคะ
แท
สี่ห้าวินาทีแล้วก็ต้องใส่น้ำกี่กี่มลคะ
30 ml ค่ะ
ทุกทุกรอบกี่รอบคะเนี่ย
5 รอบ
ห้ารอบครั้งละสามสิบมลกาแฟ
หนังสือไหนวะ
สิบกรัมเนาะ
ใช่ค่ะอัตอัตราส่วนกาแฟ
กาแฟสิบกรัม
1 ต่อ 15ค่ะ
หนึ่งต่อสิบห้าเนาะ
อันนี้อันนี้ต้องจับเวลา
อันนี้ทำยังไงมันให้สูง
ไหนนี่หรอ
ค่ะ
กาแฟสิบ
อันนี้
สามสิบ
อย่า
กรัม
กรัมหรือสามสิบมล
อย่าเพิ่งนะคะกาแฟถ้ากาแฟพี่ถึง 20 กรัมใส่ไป 20 กรัมได้เลยค่ะ
เอาใส่เพิ่มอีกสิบยังก็ใส่เพิ่มอีกสิบสิ
อ้าวแพ้ไปแล้วอะ
อ๋อ ใส่ยี่สิบก็ได้ใช่ไหมคะ
ได้ใช่ไหม
ถึงถึงใช่ไหมคะ
อันนี้ไม่ถึงค่ะช่างมาสิบห้าเอาสิบ
ถึง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ได้ใส่เลย
น้องพี่
ใส่
ถึงถึง
อ๋อหมายถึงว่ายังไงนะ ปกติเขาควรจะเป็นยังไงคะน้องแหม่มควรจะให้เป็น
ถ้ามีถุง
แอนแอนหนูชื่อแอนชื่อแอน
ยี่สิบใช่ไหม แอน โอ้ยขอโทษ
น้องแอนน้องแอน
แอนเรียกแหม่มตลอดเลย
เอ้า เราเรียกตามเรียกตาม
คนนั้นชื่อแหม่ม
โทษ
เรียกกันก็ได้ค่ะจริงๆก็จะตอนอยู่
อ๋อ
น้องน้องแอนน้องแอนน้องแอน
ตอนที่พี่ตะวัน จะรู้จักก็ชื่อกัน ตอนที่อยู่กับพี่กันก็ชื่อพี่กัน
อืม อ๋อ
อ่ะโอเค
โอเค
ควรจะใช้ยี่สิบใช่ไหม
อ่ะน้ำสิบ
อ่าหนึ่งต่อสิบห้าค่ะ
หนึ่งต่อสิบห้าแต่ควรใช้กาแฟสักเท่าไหร่ดีที่จะ
สามสิบใช่ ยี่สิบกรัม
ยี่สิบกรัมจะเหมาะ
ถ้ากาแฟเรามีน้อยเราก็ใช้แค่สิบกรัมก็ได้
ช่างช่างน้ำใช่
แค่สิบ
ค่ะ
ช่างน้ำ
อืม
ช่างน้ำใช่ไหมสามสิบใช่ไหม
ไปช่างน้ำ
น้ำทุก
ไม่นี่ใช่ไหม
น้ำ อันนี้คือแท้ให้เป็นศูนย์หรือยังคะ
ใช่แล้วค่ะ
แท้
ใช่แล้ว
ต่อไปน้ำเราต้องเพิ่มไปอีกเท่าตัวใช่ไหมคะ
น้ำ
เพราะกาแฟเรายี่สิบกรัมก็จะ
ใช่
อืม
เป็นหก
สี่สิบ
หกสิบ
หกสิบ
อืมครั้งละหกสิบห้ารอบ
ทีนี้ อันนี้เราจะใช้เริ่มเลยใช่ไหมคะ
ไม่
อ๋อหกสิบมันอยู่ฝั่งไหนอะ
เวลาตั้งไงคะ
ไม่ไม่หกสิบดูน้ำหนักดูน้ำหนักช่างเลย
ช่างไงคะ ดูน้ำหนักน้ำ
อ่ะเราก็ใส่เลยใช่ไหม
เอ่อ
ใส่
ยังไง
เหมือนเหมือนเซต
เหมือนพื้น
ไง
นี้จะไม่พอต้องใช้ตัวนี้ค่ะ
ตัวสูงได้ไหม
อ๋อโอเค
เอาเปลี่ยน
ย้ายย้ายเพิ่ม
เปลี่ยนขนาดอ่าเปลี่ยนขนาดแก้วอ่าปรับ
ยก dripper ขึ้นมา
มันจะไม่พอ dripper อ่า
บางรุ่นมันจะกดปุ่มพร้อมกันน่ะแต่ว่าไม่
ของเราของพี่จอยใช้แค่สามสิบอ่าใช้แค่
แทให้เป็นศูนย์เลย
น้องคะอันนี้ปรับเป็นศูนย์ยังไงคะ
สามสิบตรงนั้นเขาจะใช้หกสิบ
นาฬิกา
มาเดี๋ยวเดี๋ยวปรับให้ค่ะเดี๋ยวปรับให้
แล้วก็
ทุกสี่
ทุกสี่สิบห้าใช่ไหมคะ
สามของเราต้องหกสิบใช่ไหม
ใช่ค่ะ ทุกๆ 45 วินาทีใส่น้ำ
สิบห้าวิไง
เราเทลงไปแล้วก็รอสี่สิบ
รอบใช่ไหมเตรอบเทรอบใช่
หกสิบมล
ห้าสี่สิบวิ
ไหม
ใช่ค่ะ
สี่สิบวิ
ห้ารอบใช่ไหมคะ
อ่า
อ่ะโอเคนะ
ค่ะ
ห้ารอบ
เริ่มเอาเลย
ห้า
ใช่ไหมคะ
ห้า
รอบ
ไม่
ครั้ง
ห้ารอบ
ห้ารอบ
กดเวลาใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว 45 วินาทีแรกค่ะ
อ๋อน้องจะกดให้ใช่ไหมอ๋อน้องเป็น
ใช่
เอาให้
คนกดให้
อ่ะ
พร้อมกัน
โอเค
เดี๋ยวเทเลยใช่ไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวสักสักครู่ค่ะสัก
การ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้น้อง
ครู่
ใจเย็น
ต้องไม่พร้อมกันเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวพร้อมกันนะคะอันนี้ใส่เท่าไหร่คะสามสิบ
เดี๋ยว เดี๋ยวน้องแอนสามสิบอันนี้
สามสิบค่ะ
อันนี้ใส่หกสิบ
ใส่หกสิบอ่า
พี่วน
เต็งดูดิ
ไม่อะไรแล้ว
เหมือนกำลัง battle กันระหว่างคุณเอ็มและคุณจอยนะคะ battle กัน
อันนี้มันชอบดับนะ แต่ เราสลับฝั่งกันได้ไหม
อ่าได้ได้
ใส่น้ำเลยค่ะ
ทีมงาน
โอเคใส่เลยใส่เลยใส่เลย
ใส่เลยใส่เลย
ฟังฟังฟัง
battle กันอยู่นะคะตอนนี้
ค่อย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 
เอาฟังฟังเดี๋ยวได้ไม่เป็นไรค่ะ
ยังไม่บอกเริ่มเริ่มเริ่มยัง
แต่มันต้องเป็นสัก
เริ่มเลยค่ะเริ่มเลย
เริ่มเริ่ม
เริ่มเลยเอาหมุนวน อันนี้คือการบูมกาแฟใช่ไหมคะ
ตั้งเวลาหรือยัง
ใส่ใส่เร็วมากอะ
ตั้งเวลาแล้วนะ
นี่เกินสามสิบเลย
เทน้ำอะ
สามสิบนะคุณจอย
สามสิบสาม
นะคะ
หกสิบเอ็ดจุด
ได้
เลยไปนิดนึง
สองได้ไหม
ได้
ได้ได้ค่ะได้
ได้เนาะ
บวกลบได้เท่าไหร่คะเนี่ย
บวกลบเท่าไหร่
นิดหน่อยค่ะไม่เป็นไร
บวกลบได้นิดหน่อยเนาะ
ไม่เกินสามหรือว่าบวกลบเท่าไหร่
ใส่ไปใส่ไป
จริงๆก็ไม่ควรจะเกินห้า
เหมือน
ไม่ควรจะเกินห้า
ไม่เกินห้า
เออไม่ควรเกินห้าอ่า
อันนี้เป๊ะมากเลย
หกสิบ
แต่ตรงตรงนี้ไม่ต้องไม่ต้องซีเรียสค่ะไม่เป็นไร
อืม
หกสิบเอ็ดจุดสี่
เดี๋ยวต่อไปจะเป็น step สองนะคะ
เหลืออีกสามสิบ
สิบสอง
เป็นหกสิบ
ก็เป็นร้อยยี่
สองร้อยเป็นร้อยยี่
ร้อยยี่สิบ
ไม่แล้วเราไม่แทล่ะ
เริ่มเลยค่ะ
เริ่มเลยอ่ะสี่สิบวิ
บวกเพิ่มไปเลยก็ได้ค่ะบวกเพิ่ม
อ๋อแทเลยอ่ะแทแท
อ่ะสี่สิบวิ
ไปเลยก็ได้
พี่แทอ่ะ
เป๊ะ
อีกยังไปอีกไปอีกพี่น้องเออใช่
อ๋อมันหกสิบนี่หว่าเนาะเออใช่
เก้าไม่เป็นไรใจเย็นๆไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ออก ของเราเพิ่มไปเรื่อย
ไม่เกินห้าได้
ต่อไปมันก็จะเป็น
ครั้งแรกครั้งแรกอย่าซีเรียส
เก้าสิบ
เอาไปบวกลบกันหลาย
เป็นต่อไปเป็นเก้าสิบ
ๆรอบก็ได้ใช่ไหมคะ
ตอนตอนนี้น้ำอยู่ที่เท่าไหร่คะ
กดแปรไปเรื่อยๆสาม
หกสิบสาม
หกสิบสาม
ไม่เกินห้าไงน้องบอก
เมื่อเมื่อกี้เท่าไหร่
หกสิบเอ็ด
หกสิบเอ็ด
อันน้องแอนถ้าสมมติ
ต่อไป
เป็นเท่าไหร่แล้วคะ
เราเอาเราเอาเราเอามาบวกลบกันได้
มันต้อง
ก็คือ
ใช่ไหม
บวกกัน
ตอนนี้เรา
แต่ละรอบ
ร้อยยี่ ร้อยยี่สิบห้า
ทีนี้ไม่ไม่ต้องแทนแล้วนะคะ
อ่าอ่า
เพราะว่าน้ำหนักรวมเราจะต้องได้สามร้อย
เห็นไหม
อ๋อใส่ไปเลยเท่านี้
ร้อยยี่ห้าแล้ว
โอเคค่ะ น้ำสามค่ะ
น้ำสามอ่ะ
เฮ้ยตัวเองดู
เป็นเก้าสิบ
เราต้องเป็นร้อยยี่สิบ
เลยไปสิบไม่เป็นไร
ช่วย
ต่อไปเราก็เติม
ร้อยยี่เหรอ
เติมให้มันถึงร้อยยี่สิบ
ยี่สิบ
อ่า
บางทีเราเพลินกับการ
รอบที่สาม
ใช่ค่ะต่อไปต้อง
เติมให้ได้ร้อย
ต้อง
เราเพลินกับกินลิง
ยี่สิบ เพราะว่าห้ารอบห้าสามสิบห้าอ่า
คนละห้า
แล้วดูนี้แล้วอันนี้เราเติม
ร้อย สามสามห้าสิบห้าสิบห้าร้อยห้า
ใช่ใช่มันแป๊บเดียว
เฮ้ย
สิบ
ร้อยยี่สิบสี่จุดเก้า
ตัวนี้ต้องได้ร้อยห้าสิบใช่ไหม
หายาก
เฮ้ยทำไง
ใช่ใช่
เอาร้อยห้าสิบตัวนี้ต้องได้หกร้อย
เพราะว่าเขาจะรวมกันให้มันได้สามร้อย
ใช่
หกหกหกห้าสามสิบ
แล้วตอนนี้เราต้องได้เท่าไหร่
ตอนนี้มันร้อยยี่บวกกับเมื่อกี้ร้อยยี่
อันนี้ต้องได้สามร้อยอันนี้ต้องได้ร้อย
หกสิบ
เป็นสอง
ห้าสิบ
สองสี่สี่อีกครั้งเดียวดิ
ร้อยสี่แล้วดิ
สองร้อยห้า
สองร้อยห้าแล้ว
อีกครั้งเดียวดิ
อีกครั้งเดียวใช่ไหม
อีกสองค่ะ
ใช่ค่ะ
อีกสองครั้ง
ครั้งนี้แล้วก็อีกครั้งหนึ่ง
อันนี้อันนี้เท่าไหร่แล้วคะ
เราต้องได้
อันนี้เขาได้เก้า
เก้าสิบ
เก้าสิบอีกสองครั้งค่ะ
สิบ อีกสองครั้ง
แล้วก็ร้อย
อีกสองครั้งก็ใส่น้อยกว่าเดิมใช่ไหม
มันต้องเอ่อ
ก็บวกอีก
ของตัวเองอ่ะต้องได้สามร้อยอืมของตัวเองต้องได้สาม
เติมเลยใช่ไหมคะ
ลงค่ะลงน้ำค่ะลงน้ำค่ะ
ร้อยของนี้ต้องได้ร้อยห้าสิบ อ่าน้ำได้เลย
ร้อยยี่สิบ
เท่าไหร่ของเราอยู่เท่าไหร่หกสิบ
อ๋อหกสิบ
เออ
ห้าสิบเจ็ด ประมาณห้าสิบเจ็ดเอง
ไม่ดูเกมสุดท้ายปกติ
เอาร้อยห้าสิบ
ใช่มาแล้ว
อ๋อ
อันนี้เท่าไหร่แล้วคะ
ร้อยยี่สิบค่ะ
ร้อยยี่สิบ
พอดีเลยใช่ไหมคะ
ใช่ไหมมันต้องถึง
เกินไปนิดนึงค่ะร้อยยี่สิบสาม
อีกหกสิบ ก็ต้องร้อยแปดสิบสี่
เอาพี่เตยถึงไหนแล้วคะ
มันต้องลบไปลบไปห้าสิบลบไปไปห้า
อันนี้ต้องได้สามร้อยเนาะ
ใช่ค่ะน้ำหนัก
อ่า
แปดสิบก็พอเพราะว่าเราเกินไปแล้ว
รวมได้สามร้อย
เป๊ะต้องร้อยแปดสิบห้า
ไง บวก
เมื่อกี้ สามสิบห้าค่ะ
งง ขอดูว่างง
เดี๋ยวน้ำสุดท้าย
แล้วเราแพ้แท
ไม่เพราะว่าเราไปแท
น้ำสุดท้าย
เออ
เพราะเราไปแทรอบแรกไง
มันก็เลยเกิด
กินข้าวไม่ได้ทั้งวัน ใช่
ได้ยังคะ
ได้เลยค่ะ น้ำสุดท้ายค่ะ
ไป
น้ำห้าค่ะ
น้ำสุดท้ายเอาอันนี้ร้อยห้าสิบอันนี้สามร้อย
ก็ไปอีกหกสิบไง
ร้อยห้าสิบ
ไม่ถึงหรอก
ก็สองร้อยสี่สิบ
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบจอยเออ
ไป ไป เฮ้ยเราอยู่เราอยู่สวพสามวันเนี่ย
เออ อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันเรา
มันรู้
สองร้อยสามสิบเป๊ะเป๊ะเป๊ะจริงมันเกิน
เออพี่เพียรเราอยู่ด้วยกัน
เอาเหรอเอาเอาโอเค
พอมันเกินแล้วมันก็จะจาง
ใช่ค่ะใช่ใช่มันบวกกับอันเมื่อกี้ที่อันรอบแรกหก
ใช่มันจะจาง ใช่ ถูก ถูก เราต้องเอาแค่สองร้อยสามสิบ
ถึงตอนนี้เราก็ต้องเสิร์ฟในอุณหภูมิ อันนี้เลยใช่ไหมคะเนี่ย
ของเรา
เดี๋ยวรอ
ปกตินี่คือ
เกินไป
รอให้เขาสกัดออกมา
พี่จะต้อง
อ่า
น้องของพี่เกินไปสามร้อยสิบเอ็ดอะได้ไหม
จน สามร้อยสิบเอ็ดได้
เกินไง
ได้ค่ะได้
นิดหน่อย
เรื่องมึงไงอ่ะ
ได้
กาแฟมันก็จะเจือจาง
เททิ้งเลยมึงเททิ้งลง
น้องแอนบอกว่า <laughs> ไม่ได้
เอามืดชิมมืด
ได้อยู่
คะแนน พี่มืดมาชิม พี่มืดมาชิม
เอ้าทำไมมัน
พี่มืดมาชิม
มืดไม่เมาวายนะพี่มืดจะเมากาแฟ
พี่มืดมาชิมมา
พี่มืดจะเมากาแฟ
แต่ตอนแรกเราไม่รู้เราก็ไปแท
เดี๋ยว
น้องเขาบอกว่าเฮ้ยบวก
เดี๋ยวรออีกยี่สิบวิแล้วแล้วเสิร์ฟได้เลยค่ะ
อธิบายพี่ใหม่ที่ที่ที่ไม่ได้เข้ามาตั้งแต่แรก พอเราบดกาแฟเสร็จเราใส่กาแฟเท่าไหร่
บดกาแฟแล้วก็เอา
เอ้าทำไมต้องเติมอะคะ
ใส่เอา
ยี่สิบกรัม
พอพอแล้วค่ะ
เอาอีนี่มาใส่แล้วก็ล้างก่อน
ยี่สิบกรัม
มันหายไป
แล้วก็เททิ้ง
มันหายมัน
หนึ่ง
ล้างน้ำด้วยล้าง
หายไปหนึ่ง ml
ไม่ต้องเติมแล้ว
น้ำด้วย
ล้างแล้วเอา
ไม่ต้องเติมแล้ว ไม่ต้อง
ล้าง
ล้างกระดาษก่อนแล้ว
เติมแล้ว
แล้วก็เอาอีนี่ออก
ก็กาแฟ
แสดงว่ามัน
เทใส่
อีนี่ล้างทิ้งด้วย
อากาศมันยังไม่นิ่ง
อ่า
อ่า เสร็จแล้วก็เอาอีนี่มา
ทีนี้ก็กาแฟใส่
โอเค
ช่าง
เอาเอา dripper ข้างบนนะคะ วางใส่แก้วแก้วตักไว้
อ่า อ่า dripper dripper ออกอ่า
ตัวเนี้ยค่ะยกออกแล้วก็ใส่ตรงนี้
พอเลยใช่ไหม
อ่า
พอแล้วค่ะ พอแล้ว
พอแล้วเอ็มวางออกอืม
เราจะรู้ได้ไงว่าน้ำห้ากรัม
ทีนี้ น้ำเราอะค่ะ
circular อ่า
เราแบ่งแบ่งใส่อันละสี่สิบห้าวิ
ถ้าเกิดว่าเราเราชั่งพอดีเป๊ะๆนะคะ
หมายถึงว่า
น้ำเราปกติเราจะอันนี้เราจะใส่ร้อยห้าสิบเนาะ
อ๋อสี่สิบห้าวิใส่ อ๋อก็อยู่ที่มือเราว่าเราจะใส่
อืม
อันนี้เราจะใส่สาม
เท่าไหร่
สามร้อยอืม
ร้อย กาแฟอะค่ะ เขาจะอุ้มน้ำไว้เท่าตัวของเขา เพราะฉะนั้นตอนนี้กาแฟกาแฟ 20 กรัมเขาจะดึงน้ำไว้ 4 รวมแล้ว 40 น้ำหนักจะหายไป 40 กาแฟเราจะเหลือแค่ 260 อันนี้ก็น้ำหนักก็จะหายไป 20
สองร้อยหกสิบเลยพี่
แปดสิบห้า
อ่ะ
เหลือเหลือร้อย
สองร้อยหก
ใช่ค่ะ
สามสิบ
สิบอุ้มกาแฟไว้
ไม่หนูกำลังดูว่ามันเป๊ะไหม
ทำไมมันเยอะจัง
อืมไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป๊ะมันมันเขาใส่น้ำเยอะ
อันนี้สามสิบแปดทำไมอันนี้มันเหลือแค่สามสิบแปดเอง
แล้วตอนนี้ คะ
ตัวนี้ทำไมเหลือแค่สามสิบแปด
อันนี้เหลือแปดสิบห้า
สามสิบแปด
เอาอันนี้ออก เอาอันนี้ออก
ก็เอาตัวนี้ออก
อ๋อ มันเหลือสามสิบแปด
แต่ว่าตอนแรกก็แทมาแล้วใช่ไหมคะ
แชร์มาแล้วแชร์มาแล้วไม่เป็นไรอืม
ตอนนั้นไม่มีปัญหาค่ะเสิร์ฟได้เลยค่ะเสิร์ฟเลย
เหลือสี่สิบเอาเสิร์ฟ
อ่าแก้วน้อยแก้วน้อย
อ่าเท
อ่าชิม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 
อ่ามามามา
เราเราไม่กินแล้วไม่เอา
พี่เบิร์ด
พี่มืดมา
อยากอยากชิมกาแฟ
มีสองแบบนะคะก็คือร่องกล้ากับ
เอาเอาเอาคุณเอ็มเอานี้แก้วหนึ่งแก้วหนึ่งอย่างละนิด
หนึ่งสองสาม
อ่า
มาชิมไหนไหนเราทำแล้วเราทำแล้วก็ชิมเออเราก็ต้องชิม
อ่าไหนๆทำแล้วก็ต้อง เออก็ต้อง
เอาทีละ
ของเราดิ
ชิม
แก้วนะไม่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 ใส่ด้วยกันแก้วเดียวกัน
เออ
เออต้องหมุนหมุนงั้นแหละเอ็มอ่า
สอง
สิบเอ็ดแก้วนะ
ต้องหมุนหมุนอย่างนั้นแหละถูกแล้ว
ต้องหมุนใช่ไหม
คะ
เออนั่นแหละนั่นแหละ
หมุนใช่ไหม
นี่สองสี่หก
ไม่เราทำของเราเราก็ชิมมันจะได้รู้ไง
สิบ
มาแล้ว
อาจารย์ไม่พิมพ์หรอ
นี่ประชดตัวเองใช่ไหมเนี่ยหลายช็อตแล้วนะเราอะ
ไม่เก็บพี่เอ็มเก็บไว้ไปชงกาแฟเย็นหรือไปก้นกับ
เออ
เออใช่ใช่ใช่
สิบยี่สิบใช่ไหม